เอาล่ะคนดู สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วใน Super Art มาเห็นบทบาทใหม่เข้ามาไม่รู้มามาตอนไหนเนาะ เออผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันอะ หลังจากฉลองปีใหม่ไปก็ มาหัวที่หัวตำครับนะเนี่ยครับ
Yeah.
นักมายากล
No matter how great a magician was, they will always practice regularly.
น่าสนใจ ว่ะ
So should you.
หรือว่าผมจะใช้ไอ้นี่ซื้อวะ ใช้นี่ซื้อเลยกันเนาะอืม สวยครับบทบาทใหม่
No matter how great a magician was, they will always practice regularly.
มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว
เนี่ยกินเนี้ย สวยสวยมาก ไม่ใครสามารถสอนกูได้
เมื่อเข้าเกมแล้วทุกคนต้อง
เนี่ยเนี่ย
มา ขอได้บทบาทนี้แล้วกันนะ
เกาหลี เกาหลี
สวย นั่นแหละ
Wanna see a living person appear out of thin air?
อ้าว
My name is Jeff.
โอ้ยรีบพูดทำไม สีเขาค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ขาวค่ะ
อีกแล้วอีนี่อีกแล้ว ได้ก็ได้เล่นไหมนะ ขาทุเออ
Wanna see a living person appear out of thin air?
มาล่างนี่ก่อนเลยครับ อาจจะมีเสียงเพลงดังหน่อยนะจ๊ะ เออถ้าเรากดตายก็เล่นไม่คนตายก็ถ้าคุณกดรายงานศพก็เรียบร้อยครับนะ เนี่ยถ้ากดเมื่อกี้ถ้ากดก็เรียบร้อยนะเมื่อกี้ มันมีข้อดีข้อเสียของมันนะเนี่ย
กดกดทำไม
ใครเป็นคนฆ่า
เหรอ
ไม่งั้นแกตายนี่แกโดนฉันชุบชีวิต
แต่ว่า โจ๊กแบบนี้อีก
อ๋อไอ
ถ้าแกโจ๊กแบบนี้อีกแกจะโดนต่อยนี่แหละแล้วต่อยอีก
อะไรนะ
เราว่าฟามินเป็นโจ๊ก
เป็นคนแก อยากโดนต่อยที่สนามแข่งใช่ไหม
มันเคลื่อนไหวได้ไปทุกที่ครับนะแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้ตลอด
ได้
เราว่าสีฟ้ามินเป็นโจ๊กเกอร์
อืมต้องลองเล่นแล้ว โจ๊กเกอร์มันก็จะไปโหวตมาเซ่
ล่าสุดเหมือนใครโดดท่อ
โดดผมโดดผมโดดเอง เจอไม่ได้เจอชุบชีวิตอ่ะ
ใช่ไงออกไปฉันฉันไม่โหวตแกออกเลยแต่อย่ามายุ่ง
เอ้ยถ้าเรากดตายถ้าไอ้ผู้คุมวิญญาณมันตายมันสิงร่างเราอะ
ไม่ได้เจอชุบ
จะยุ่งอ่ะ
ทำไง
เจอการถีบหน้า
จะยุ่งอ่ะผม
แกยุ่ง
กวน คน
การถีบหน้า
แกกดปุ่มศพ
ฉันจะถีบหน้าคุณ
ก็ผมโจ๊กเกอร์อ่ะผมโจ๊กเกอร์อ่ะผมจะกวน
ด้วย รองเท้าส้น
โจ๊กอะไปเป็นโจ๊กเกอร์ไปเป็นโจ๊กไปไปไกลๆนู่นไปเป็นโจ๊กไกลๆนู่นไปตรงไหนก็ได้ไปเล่นเดินเล่นตรงไหนก็
ใครก็ได้
เออนั่นแหละ
ได้ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยถ้าแกก็แกบอกแล้วว่าแกเป็นโจ๊กเกอร์ไม่มีใครโหวตแกแน่แน่นอนเชื่อเรา
ไม่ไม่ไม่จะอยู่ตรงหน้าห้องจะมุดท่ออยู่ตรงหน้าห้องพยาบาลอ่ะ
สอง อย่าบอกนะพวกเธอคือ โจ๊กเกอร์ทั้งสองคนน่ะ
บาลจะ
อย่าบอกนะโจ๊กเกอร์สองคนเลย
ตบหน้าโจ๊กไง โจ๊กเกอร์มีแค่หนึ่งคน
ไม่ถ้าผมผมจะมุดท่อถ้าผม
โอ้พ่อพี่คนเดียวกัน
เสียเวลา
จะมุด
ใกล้หมดเวลาแล้วหยุด
เว้ย
บ้านเรา
คุยกันได้
มาฟังเด็กเถียงกัน
เคยเคยเห็นโจ๊กเกอร์โดนตบหน้าปะ
ผมจะมุดท่ออยู่ตรงหน้าโรง พยาบาลอ่ะจะไม่
ไปหายตัวในที่มันดีๆหน่อยดีกว่าเว้ย ไม่ตายที่มันดีๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะซิงไอ้แกเอา แบบซ่อนหน่อยแบบซ่อนซ่อนศพตัวเองหน่อย ไปเลยครับ let's go เอ่อหาอะไรนะ ต้องทำ quest ก่อนจ้า เฮ้ยเกือบกดแล้วเมื่อกี้ ดีนะจะดูนี่ดูนี่ก่อนนะ อ้าวนางนางไอ้ฟ้าใสกูตายหาไปแล้ว
แล้วคนใหม่ตายเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า เออแล้วตรงนี้ไม่มีใครพูดเลย หน่อย กันหน่อย
โอ้โห โอ้โห มึงดูมันว่า เรียบร้อย
มึงกดรายงานศพมามึงไม่ยอมพูดอะไรเนาะ
เธอพูดสักที
ฮัลโหลถามหน่อยดี เอ็งกดรายงานศพมาเอ็งไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ต่อไป
ไอ้เหลืองเลยงั้นน่ะไอ้เหลืองเลย กดรายงานศพแต่ไม่ยอมพูดเนี่ยนะเพื่อ
เธอจะฆ่าฉันใช่ไหม ฉันรู้เธอว่าเธออยากฆ่าแน่ใจ แน่ใจ
ฆาตกร
เอาเหลืองไปเลย
ไม่ต้องพูด
ฆาตกร
ไม่ต้องพูดไม่ต้องมาพูด
ผมฆาตกรผมจะไปฆ่าแดง
ฆาตกรยังไม่ตายสักตัวเลยแม่งเอ๋ย
ยังไง จะชุบเธอด้วย
หมดผมมาให้หมดเลย อุตส่าห์เฉลยเนี่ย
ฮึม
สามหมด
โกโก้โกโก้
ทำงาน
อืม เอ้า ไอ้เหี้ยกำลังจะกดแล้วแม่งเอ้ยตายเฉย แม่งเอ้ย
ใครเป็นฆาตกรไปปาดไอ้ฟ้าหน่อยดิฟ้ามิควรประสาท
เฮ้ย เอาโอเคคนดูคลิปนี้ขอจบก่อนแล้วกันนะ
อีกแล้วยังไม่ทำ quest อะไรเลย
นะเออมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยเออ เมื่อกี้น่าจะกดก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยแม่งเอ้ยโอเคบ๊ายบาย
ฆ่าไอ้ฟ้าไปกด